รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยชมชนมนนนนร์ นนิมนต์ยิม้มสนับสนุนโดยสำนักง,งานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพความเดิมตอนที่แล้วเมื่อหมอกสีรุง้งบังเอิญมาเกิดวันเดียวกับงานลอยกระทงของชาวอายุธยาชาวคลองพุทธจึงต้องคิดหนักว่าจะทิ้งงานที่รับอาสาเอาไว้แล้วกลับบ้านหรือจะรับผิดชอบงานให้ถึงที่สุดดีเฮ้ยเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้จะตัดสินใจกันได้หรือยัง ตอนวันเพ็ญเดือน12ตอนจบเอาล่ะในเมื่อเราตกลงที่จะรับผิดชอบจัดงานให้ถึงที่สุดแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องแบ่งงานและคุมเวลากันให้ดีนะจ๊ะตามที่คํานวณไว้หมอกสีรุ้งจะมาตอนสามทุ่มดังนั้น ต้องทำทุกกิจกรรมให้เสร็จภายในสองทุ่มครึ่งนะโยมถึงจะไปขึ้นเรือทันไม่ต้องห่วงอะอันเองปังพ <c oughs> วกเขาทาหน้าที่เป็นคงกํากับเวลาคอยไปเร่งทุกฝ่ายเองอเดี๋ยวก่อนนะโยมถ้าเราต้องพายเรือผ่านหมอกสีรุง้งหลังงานลอยกระทงอืมบริเวณนี้เป็นต้นน้ําแล้วหมอกสีรุ้งจะเกิดทางทิศใต้ส่วนงานลอยกระทงจัดตรงนี้กระทงก็จะถูกพัดมาตรงนี้ อาตามาเกรงว่าถึงเวลาที่เกิดหมอกสีลุง้งในแม่น้ําก็จะเต็มไปด้วยกระทงขวางทางเรือไปหมดง่ายๆชิวๆเราก็ไม่ต้องลอยกระทงแทก็สิ้นเรื่องอแต่อาตามาว่าเรามีงานลอยกระทงที่ชาวบ,บ้านไม่ต้องลอยกระทงแต่เรายังมีกระทงอยู่ในแม่น้ําได้นะบางสิ่งบางอย่างถึงเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติติดต่อกันมาช้านานแต่ถ้ามีเหตุจําเป็นแล้วเราก็ยืดหยุ่นปล่อยวางได้นะโยม อาตามาเลยคิดว่าถ้าเราจะลดจำนวนกระทงเล็กๆพวกนี้ลงแล้วแทนที่ด้วยกระทงใหญ่ไม่กี่อันแล้วกระทงใหญ่ๆนั่นจะมาจากไหนล่ะเนทีเมื่อวันก่อนอาตามาเห็นโยมพี่โอกับโยมพี่แจ็คช่วยกันสอนบาทหลวงปินโตทำกระทงจากขนมปังอาตามาเลยคิดว่าถ้าเราเพิ่มการประกวดกระทงความคิดสร้างสารรค์ให้ชาวบ้านแต่และกลุ่มร่วมมือกัน สร้างสังกระทงรูปแบบใหม่ๆแทนใบตองแบบดั้งเดิมกำหนดให้แต่และหมู่บ้านสามารถส่งกระทงใหญ่ประกวดได้หมู่บ้านละกะทงคราวนี้เราก็ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวคือเราสามารถทายเรือในแม่น้ำกลับบ้านได้ในขณะเดียวกันเราก็ยังมีกิจกรรมให้ชาวบ้านได้ร่วมสนุกอีกด้วยจริงด้วยฮ่า,าสมแล้วที่เป็นเนนทีหลักแหลมมากเลยนะครับ แค่นี้ก็ไม่มีอุปรสรรคเลี้ยวอ้อวกกระอมวยมจะไล่กลับบ้ากนการซักกาทีถ้าไม่มีตัวปองแบบข้าวที่แล้วนะไมโยนเชียวแมเรียนรู้แล้วค่ะว่าอะไรควรไม่ควรคราวนี้จะทําอะไรต้องคิดเยอะกว่าน,นี้ฮะเมื่อกี้ผมกับท่านแม่ได้ปรึกษากันแล้วเราขออาสา,าเป็นคนดูและะระวังไม่ให้ชาวบ้านเอากระทงเล็กมาลอยในแม่น้ําก็แล้วกันนะครับ ได้สิโยมชายหนิงร่วมด้วยช่วยกันจ้าขอให้ทุกคนเต็มที่กับงานทําให้ชาวอโยธยามีความสุขกันเต็มที่เป็นการส่งท้ายแต่อย่าลืมดูเวลากันดีๆด,ด้วยนะจ๊ะชว<ช>ยกับพี่นะ่าลมากโันเชนยล้วอกเดีกว่า,อยอยานะยก็อเล็กลอยตรงนี้ไม่ได้เนอะหะ ลูกชายหญิงไปเฮงนี่ครับที้งนี้ทังนี้เชื่เลยโอ้ยไปนะโอ้บิวตี้ฟูลเวนายชายลายจริงๆกระทงสูชีสวยงามมากๆเลยอาริเงตโตโดราเอมอนบาดลูกอินโตอโนกระทงของท่านก็งามคือกันงับเลยแจ็ค๋ยวาตะกาบไปหน่อยเลยนะลอยกระทงในแม่น้ำได้แล้ว ี๋ยวก็ไม่ทันการพอดีแล้วเข้าเพราะเสียดายอยากแต่งงานอย่างแม่กรงอยากได้กระทงทำไงดีอ่ะลอยไปไกลด้ไปเป็นไงบ้างอาหมวยตื่นเต้นไหมเรื่องตื่นเต้นที่จะประกวดเนี่ยไม่เลยค่ะแต่ถ้าเรื่องตื่นเต้นที่จะได้กลับบ้านเนี่ยไป็นยงสองหนวยพร้อมหรือยังจ๊ะหนูมะลิก็พร้อมแล้วนะ สู้ๆนะอาหมยอาป้าไปทํางานกํากับเวลากลองนะอีแค่ชั่วโมงเดียวเราก็จะไหลกลับบ้านกลางเลี้ยวอโอ้โห,โโห,โโหเดินมาเดินด้วยกันเอาการด้วยโหลับจอมหลวะ,นะอืมเห็นแล้วก็นึกถึงงานวัดที่บ้านคลองพุทธนะครานั้นอาตมาตื่นตาตื่นใจมาก <c oughs> ถ้าหลวงพี่คิดถึงบ้านคลองพุทธคืนนี้หลวงพี่ก็กลับไปกับพวกเราสิครับ ไม่ดีกว่าเนนปันถ้าไปถึงโน่นกลับมานี่ใหม่เห็นทีคงจะยากมาแล้ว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 งานจัดเสร็จแล้วแจ้งอยากาจะได้นจิ๊กจั๊สวรรค์บ้างไงอ้าวทำไมคุณเา้าแบบนี้เนี่ยข้าเห็นสักข้าขึ้นก่อนพวกข้าก็ได้นะนี่เห็นแก่พวกเจ้าจาัดงานได้สนุกขื้นเกลียกนะเนี่ยนี่แหละอ้วนสักรีบขึ้นไปแล้วก็ลงมาเร็วๆล่ะถ้าอยากจะขึ้นไปชมหมอกสีรุ้งจากคนนั้น<อ>บ้างเหมือนกันดู เนี่ยเขาอ,อีกสักปลาเตี๋ยว่แน่นอนอยู่แล้วแน่้ามาอยู่วันนั้นจนหมอสีรงมาแน่นอนรอดลอยรอดลอยรอรวยวยโอ้ยอย่าขึ้นไปรู้ว่าแต่ละกีจะตรงสิงเรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะขึ้นขังบงทีเรียวในเหงทวทั้งงานเลยอันเองรีบไปเตรียมตัวที่จุกนักพบนะแล้วว่าตามไปเออยถ้าไม่กลัวว่าจะถูกหลวงพี่ดุยาวจนกลับบ้านไม่ทันแล้วก็อยากจะขอขึ้นไปชมภาพอยุธยาสวยๆเป็นครั้งสุดท้ายหน่อยเหมือนกัน ว้าวสวยสุดๆไปเลยดูนั่นดิเห็นเวทีที่เขาจัดประกวดนางนพมาศด้วยไอ้ยะงางประกวดยังไม่เสร็จอีกเรื่องไงเนี่ยแล้วก็ไม่ทางบอกสีรุ่งกลางพอลี อ่าแฮมอฮมอมแอ,มอสักครู่นะแคะททนผู้ชมค่ะเนื่องจากเด็กๆทั้งสามน่ารักซูสีกันหมกหมกตอนน้กรรมการเลยต้องใช้เวลาตัดสินนอนสักหน่อยนะคะยิ้มพิมใ,ใจตกลงทั้งขุนตัดสินใจได้หรือ,อยังคะว่าจะให้ใครชน,นะสมจะเลือกนางนพมาศทั้งทีต้องใครควรให้มากเสียหน่อยสิไหนลองเน้นให้ข้าดูอีกสักครั้งหนึ่งสิเออยมีมา คนนี้ใช่เลยโอ้โยมาลิขพ่อเดินได้สวยงามมากข้าค่ะ <Hey> ถ้างั้นก็ให้หนูมาลิเป็นนางนูกพม่าสินะคะไม่ลูกข้าตื่นเวนทีมากเกินไปเส้นหน่อยสองคนนั่นขากลับชื่นชอบมากกว่าเออแล้วเรื่องคนในดีคะบุวยเล็กหรือว่าบุยใหญ่โอ้โหทำใจลำบากเลือกยากเหลือเกินสองคนนี้เหมือนกันไปหมดก,กินกันไม่ลงเลยจริงๆหนูสองคนนั่นเดินให้ข้าดูอีกทีได้หรือไม่ <S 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 <c oughs> ไม่ต้องไม่เดินแล้วอ่ะหมยกลับบ้านไลยเลี้ยวมันกันเวาวน้าลอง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 ลูงลอกมองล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 ององลอทลนงองลองล่านองลองลอ้นอลองลองลองาองลองลอ้ลองลองลอลองลองลองนองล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 อ้ลอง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 ลงล้าลองลอลองลเงนอง้องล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 อองลองลองังอนอลลออออ วันนี้ชาวความพุทธทำให้บวกเราประทับใจซะเหลือเกินแฮนคิวลีมัสพวกยูแลลมมากมากเลยร้องไห้ไปกันพรุ่งนี้ข้าขอเลี้ยงตอบแทนพุกเจ้าสักหน่อยที่เรือนของข้าเองมาให้พร้อมเพรียงกันล่ะนะ <laughs> ไปแล้วทุกคน <laughs> รีบร้อนกระสิบจริงเช่นนั้นข้าขอปิดงานวันเฮนเดิบสองไว้เพียงเท่านี้ ทุกคนกระบ้ายกับช่องแั่ะเถิอนข้ามีความสุขและปลาคลื่มใจเสละเกินทำไมพวกโยมมาช้ากันจังอาตามาว่าบอกสีรุ้งมาแล้วดิ่นแนอิฉันทุกขอโทษด้วยค่ะมีเหตุต้องให้ช้านิดหน่อยรีบลงเรือกันเร็วเข้าน่าจะยังพอมีเวลาอยู่บ้างเออกราบลานะคะหลวงพี่ไม่บา,บายนะมะอึกคราวนี้เขาต้องจาาก,กันจริงๆแล้วเนอะ ไปเถอะพระเดี๋ยวจะไม่ทันการทุกสิ่งไม่จีรังยั่งยืนมีพบย่อมมีจา่าไปเถอะโยมไปเถอะะ่อ ห้อยแล้วแหละแย่แล้วทำไมมีกระทงมาขวางทางเรือเยอะขนาดนี้ล่ะชายหนีจริงมุกก็คอยห้ามชาวบ้านไม่ให้เอามันลอยอยู่นี่นะเออชายหนีจริงมุกนี่หน่อยอยู่นั่นไงว้าวว้วว้วว้วเทษทีนะคะทุกคนเดี๋ยวเห็นชาวบ้านเขาอุตส่าห์ทำกระทงกันมาเดี๋ยวสิ่งเดีย ก็เลยเอามาลอยให้เห็นแล้วก yeah, ็สงสารพวกเขาเหมือนกันนะครับอืมเอาพี่มหาไม่กับโปรเจกต์บนที่ดินบ้านของคุณต้องฝากก่อนที่จะลุกขออะอุ้ยมองตีนลุกมาแล้วให้เรือเดี๋ยวพื่อคนลุกข้าให้เรือเดี็กเพร่ออบุญเจ้าอบุญเจ้าอบุญเจ้าน้อยจะทนไม่ไหวแล้วนะถ้าจะไม่ได้กลับคราวนี้ก็ต้องไม่ได้กลับด้วยกันทุกคนหลีกทางหน่อยหน่อยหรือใจเยน นี่ว่านว่าปเขียวุดายไมแหกรีบถายแล้วก็คุณลูกขาไี่ไูกไมาไมนม่นม่ไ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 ม่ม่ไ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 มนไม่ไม่ไมไปไม่นม่ไ่ไม่ม่่ม่นม่ม่ไม่ไม้ไไม้ไม่ไม่ไมมไม่ม่่่่่่ไไมไม่่ไไไ่น่ย